โดนัทยังไม่รู้เมื่อไรจะมีใจ
พนมพนมบ้าพนม พนมใจเย็นโอ้โห ไอ้ห่า ขนาดอากาศเย็นขนาดนี้มึงยังอลังการเลย โอ้โชว์หน้าดูเลย มึงใครเนี่ย
นี่เจ้าหนีอะไรมาเหรอ
นี่มาตามกูมา
จากเจ้าเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันชอบกูแต่กูไม่ชอบมันน่ะ
จริงเหรอ
ใช่ มึงใครเนี่ย
สอนราม สอนราม
สอนรามเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ข้าพเจ้าเองแหละ เพื่อนเอ่ย ถ้าเกิดว่าเจ้าไม่ชอบข้าพเจ้าขอเป็นคนพิจารณาผู้หญิงคนนี้เองได้เรา เอามาขำอะไรกูเนี่ย กูขอนะ เอ้ยหาดแต่แต่งเหมือนเดิมมึงก็ไม่ขำ แม่นาง ข้าพเจ้าขอพูดกงๆเลยว่า เห็นนางครั้งแรกแล้ว รู้สึก ถูกชะตาข้าพเจ้าซะเหลือเกิน แม่นางหายไปไหนแล้ว
อยู่นี่ค่ะ
ถ้าไม่เป็นการรังเกียจออกไปรับรางวัลก่อน ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับคุณพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่คุณพี่ทำไมไม่มองหน้าผมเลยฮะ ครับ ข้าพเจ้าขอร้องเพลงคู่ ไม่น่ามองกระไรอ่ะ ขอร้องเพลงคู่สักหนึ่งผลงานเพลงได้เหรอ
ได้ค่ะ
จันทราลอยแจ่มฟ้า เด่น คืนเพ็ญ มองกันเย็นตา
เฮ้ย
กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน เพราะเหลือเกิน ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขาแหมเหี้ยเลยนะ จันจ้าขอข้าวขอแกง โอ้ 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 โอ้
เฮ้ย วู้ นี่ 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 แก นี่
แม่นาง เรียกใครอ่ะ
อะ
กูงง
เวทีคอนเสิร์ต
เดี๋ยวเขามีงานต่อเขาไปเถอะ แม่นาง
โอ๊ยเจ็บคอเลยร้องกับพี่อะ
นางเอ้ย
นางแม่กู
หมายถึงว่า
ชื่อแม่กู
แม่นางไม่ใช่เรียกไอ้นาง แม่นางนั่นแหละ หันหน้ามาคุยกับข้าพเจ้าได้ปะ
พี่ทะลึ่งมากเลยพี่รุนแรงมากพูดจริง โอ้ตาย
ทำไมแม่นาง กลิ่นเจ้าช่างเหมือนกะปิเยี่ยงนี้ เจ้าอยากจะเห็นหน้านางซะเหลือเกินหันหน้ามาคุยกันเถอะ
โอ๊ย
แม่นาง
พี่อย่าทะลึ่ง
โอ้ย
เอาพี่จับมือเอา
แม่
คันนะ
คันมากเลยอะ
พี่คันเหรอ
ข้าพเจ้าคัน
เอางี้เลยนะ พี่อยากเห็นหน้าหนูใช่ไหม
อยากเห็นหน้านาง
หนูนับ1 ถึง 3แล้วพี่หันไปพี่ อนุญาตให้หอมแก้มเลย
โอ้ยเดี๋ยวพี่จูบปากเลยแหละ
เหมือนคนเมื่อกี้อีกแล้ว 1 2 ฮ่าฮ่า เดี๋ยวหนูแกล้งมาเลยเพราะว่าถ้านับถึง3ปุ๊บมันก็จะวิ่งอ้าว หยุดนะ